สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพล ลำเพลิน OFFICIAL ครับ ตอนนี้เรา สวัสดียามแลงครับพี่น้อง โอ้พ่อบี้สวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์ตั๋นด้วยนะครับ สงสัยเพิ่งตื่นครับเนี่ย
เพิ่งตื่นจะไปนอนต่อแล้วครับ
ครับ
นอนต่อที่เต็นท์
ครับ การเดินเซเซแบบนี้ใช่เลยครับ
หัวตื่นครับ หัวตื่นครับพี่น้องครับ ที่ดินทรายนะ เราอยู่ที่บ้านเขาครับ ตำบลเลา อำเภอโกสุมพิสัยครับ จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับ บรรยากาศหน้าเวทีตอนนี้ วันนี้เล่นอยู่ใกล้สำนักงานแพงครับ ห่างจากบ้านแพงประมาณ 20 โล กำลังจะเอาไฟเข้าแล้ว อุ้ย ผมหิวเฉาก๊วย อยากกินเฉาก๊วย พี่น้อง บรรยากาศข้างหน้าเวที หิว หิว มันเป็นขี้ดินทรายเนาะ เป็นดินผงไหม เวลารถหนักแล่นมามันก็อยากล้มเลยนะ บรรยากาศทางหน้าเวทีก็อยู่ประมาณนี้ครับ บ่มาให้เห็นหน้าจอย แก้วละ แก้วละ โอเค พี่น้อง เดี๋ยวกันนะครับ
มี 30 มี 5 15
มี เอาแก้ว 30 ก็ได้ครับ โอเคครับพี่น้อง โอ้ แม่เพิ่น เทิงแท่นเสาธงเพิ่นก็มาจองไว้พี่น้องเบิ่ง มุมนี้ก็สุดยอดอยู่เด้ มันต้องนั่งพื้นครับพี่น้อง มีแท่น มีปะรำพิธีอยู่ เพีย ของแท้ หนทางเข้าครับพี่น้อง ตอนนี้เวทีก็กำลังติดตั้ง เดินทางไกลครับพี่น้องครับ วันนี้ 200 กว่ากิโลครับ กำลังสิติดตั้งฉากนะครับพี่น้อง ให้กำลังใจทีมงานเบื้องหลังนะครับ มาเลยครับพี่น้องชาวตำบลเรานะครับ พี่น้องชาวอำเภอโกสุมพิสัยครับ มื้อนี้เล่นอยู่ใกล้ ใกล้บ้านนะครับ แม่นบ้านผม บ้านแพง โรงเรียนบ้านขวาวเนาะพี่น้องครับมื้อนี้ หาสิย่างเข้าไปในงาน โอ้ย หูแหย่เด้นี่ นี่หูแหย่เลยโอ้ ธรรมดา เราไปสิติดตั้งฉากครับพี่น้องครับ ไป ผมมาให้เห็นหน้าจอยสวัสดีครับ สวัสดีครับ เต็นท์ตาลพลอยู่ไสน้อเต็นท์ตาลพล เดี๋ยวอัดคลิปโอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว อัดคลิปก่อน บรรยากาศข้างหลัง ดีน้ำฟุกด้วยครับ
กูต้าแต่นี่มัน
กูต้านำไอ้กูต้าที่ว่า
กังนำกังนำกังนำ
เออกังนำเนี่ยว่านำสวัสดีครับ
กังนำ
กินนม
อันนม
ด้านนี้ข้าวยังค่ะ
ปาด
หืม
อัน
พี่กินแล้วแต่ยังไม่ได้กินเลย
เห็นเอา
งงปะ
ครับ
แน่เดี๋ยวของเราวะ ที่กินแล้วแต่ยังไม่ได้กินเลย
ว่าจะตีปากเปล่า
เห็นขนมแล้วนึกขึ้นในแถวนี้มันมีร้านของชำไป
หืม
ร้านของชำแหม
มั่วไอ้บ้านคนบ้านเนี่ย
เอาก็ว่ามันอ้ายออกไปหานี่แล้วเนาะหาแบบย่างสำรวจ
ยัง บอมันเป็น
นี่เลยร้านค้า
ใส่ข้างหลังนี่
หน้าโรงเรียนนี่
อาติ
นี่ก็ย่างไปซื้อมาเมื่อกี้
โอเคงั้นเดี๋ยว
ไอ้หัวตื่น
ก๋วยเตี๋ยวมีลาบก็มีต้มก็มี ไปซื้อมาเลยไปซื้อไปกินด้วย
เว้ยคือปล่อยเส้นนี้ห้อยแท้ ลาบก็มีอาหารตามสั่งก็มี
โอ้ก็จะได้เองเลย
นี่
เลิศ
แกงเส้นครับ
นี่ไงเขากินน่ะ
อร่อยอยู่
แกงเส้นใส่เส้น
อืม แกงเส้น เอาอีหลีดิ
อยู่ใต้ต้น สมสาครับ
เอาก็อีหลีตัวบ่ตัวได้ล่ะ
ไม่กำลังจะพูด ตอนมาอยู่อีสานใหม่ๆเราไม่รู้จักแกงเส้น
อืม
บัดที่เนี่ยในความคิดอะ ที่ว่าเขามาขายตามงานเนาะ
อืม
เรานึกว่าแกงเส้นก็คือแกงเส้นแบบนี้แล้วแบบใส่ปลากระป๋องหรือใส่ไก่ใส่หมู
อ๋อต้มเส้นนะบ่
ต้มเส้นกับแกงเส้น
ต้มเส้นนะบ่
มันเขียนแกงเส้นไงไอเราก็นึกว่าจะเป็นแบบนี้พอไปกินเอ้ามันคือก๋วยเตี๋ยวใส่วุ้นเส้นว่ะ
อืม เออ แต่มันแซ่บกว่ากันนะมันแซ่บคนละอย่าง น้ำซุปมันคนละอย่างกัน
แล้วคือเราเคยกินแต่แบบนี้แหม อยู่สระแก้วเราก็กินจั่งซี้
อืม
อยู่ระยองก็กินแบบนี้แกงเส้น
มันบ่มีเนาะ
แม่น แล้วขึ้นมาต้มเส้นแกงเส้น คืออิหยัง คืออะไร
เขาเห็นเอากับก๋วยเตี๋ยวเลยเหรอ
ก๋วยเตี๋ยว
เขาเถียงกันก็ไม่ขายตอนแรก เอาไม่เป็นก๋วยเตี๋ยวไหมมันบ่แม่น
เออ
เอาก็ก๋วยเตี๋ยวเลยนี่มันบ่แม่น
โทรศัพท์แบตหมดแบตหมดนะ
อีกอันหนึ่งเด้ออ้าย
พอได้กินเออ
ความแบบงงเป็นไก่ตาแตก นั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่อีสานครั้งแรก เห็นกะปิกับซอสพริก เอาตั้งไว้เฮ็ดอิหยัง ก๋วยเตี๋ยวกินกับกะปิ
เออก็เอาไปกิน
ก๋วยเตี๋ยวกินกับซอสพริก
เอาแซ่บ
แซ่บแนวใดอ้าย
เอาก็ลองใส่เบิ่งตัว
มันไม่มี
อืม
แถวนั้นมันบ่มี อยากเปิดใจลองใส่นะ แต่คือกลัวกินไม่ได้
กินกับพริก
น่าจะ ซอสพริกอร่อย
ซอสพริก บ่แม่น แต่ไข่เจียวยังกินบ่แซ่บแหม
เอา
พวกกับไข่เนาะฮือ
มันก็ต่างกันอะคนเรา
อ้าวแต่ว่า
ธรรมดา
มันงงแหม วัฒนธรรม มีบุญยังทุกเดือน
เอาธรรมดาคนเราฮีต12
<laughs> ก็ฮีต 12
อีสานเรามันฮีต12ธรรมดา
ก็เข้าใจ
ไล่ได้บ่เอาไล่ได้บ่เอาฮีต12ไล่ได้บ่เอา
นี่ อัน เดี๋ยวนะ
ไล่แต่เดือนอ้ายแล้วเอา เดือนอ้ายฮอดเดือน12เอาไล่ได้บ่เอา
เดี๋ยวนึกก่อน
ฮะ
บ่
อะไรอ๋อ
นึกก่อนเด้อเดี๋ยว
อะไรได้เด้
กายทางไกลลังไหลมาโฮมมานำกันเป็นตุ่มมาซุ่มมาเบิ่งทุ่มมือเล็ก
โอ้อะไรเป็นกลอนลำเลย
อ้าว
โอ
ก็สิเฮ็ดจั่งใด
้ เวียครับ
สวัสดีครับผม โอ้ได้หยังกินเนาะทีมงานนี่เนาะ
สวัสดีครับ
แกงเส้น กับ
กินข้าว
ม่วงหาวกิน
โอ้โหโอ้ย
<laughs>
มือดึกๆเลยมาผมจะเจอมือดีเดี๋ยวดึกมาฮอตแล้วไอ้ดุมเซรีพอถึงมาฮอต
โอ้ไปล้ำซะ
เจอ
อะไรแล้วก็จะเดินทางไหนมาดูดีเด้อเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ยินพูดหน่อย
มาอะไรบางโอ้ยไล่ทางอีสานมันก็สิบ่แล้วดอก
ไล่ฟังไล่นั่น
เอา
เดือนอ้าย บุญหกกรรม สองคูณล้าน สามขจี สี่บุญพระเวท ห้าสงกรานต์ หกบั้งไฟ เจ็ดสัมหะหรือบุญเฮือนดี แปดเข้าพรรษา เก้าเขาประดับดิน 10บุญข้าวสาก11ออกพรรษา12บุญกฐิน
12 กฐิน
นะ
<laughs> อะไรจังสิไล่มาเป็นดอก <laughs> เออต้องไล่เป็นก่อนไปเด้
เอาคันคนลำเรียนลำมาไล่กันแล้วก็มีก่อนลำ
เอามันจื่อบ่ได้แหม
โอเคครับน้อง ก็โดนหัวมวน ไปคลิปหน้าพอกันไหม ขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับแต่สิเบอร์ๆเนี่ยเพราะผมหัวจะตื่นนะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับพ้อกันครับวันนี้ครับโรงเรียนบ้านขวาวครับ ตำบลเราอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามมื้อพ้อกันอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย
มันบ่ได้ มันบ่ได้อ่านว่าเขวาติอ้าย
โอ้ ไปกลับสระแก้วไปกลับวัฒนาไปเลย
เขวา <laughs>
กลับวัฒนาไปเลยครับ
ก็อ่านบ้านเขวา